สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Image Head Channel เช่นเดิมนะฮะ วันนี้ก็ยังอยู่กันที่ Mega Plaza สะพานเหล็กนะฮะ ก็วันนี้มาอยู่ที่ร้าน Secret Secret อะไรวะ Secret Site <laughs> เป็นร้านพี่ตรงอ่ะเออร้านพี่ตรงที่เขาขายพวก designer toy นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่น designer toy เป็นกล่องสุ่มนะครับ สักสามกล่องไปขำๆแล้วก็จะเล่นลาบูบูนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ตัว Secret กับเขาบ้างหรือเปล่า ในร้านเดี๋ยวไปชมกันเลย มาเดี๋ยวลองสุ่มสักสามกล่องลาบูบูขำๆงานแคมปิ้งนะครับ กล่องละสามร้อยห้าสิบบาทเหลือสามกล่องพอดี สามกล่องครับพี่ เกินมาห้าสิบแล้ว พันสามร้อยห้าสิบ พันหนึ่งห้าสิบป่ะ เอาเหรอครับ โอเค บวกเลขผิดซะแล้ว เดี๋ยวมาดูว่ามีแบบอะไรบ้าง อ่ะไปดูกัน มีก็จะเป็นเหมือนกิจกรรม เป็น นี่นะพายคายักอะไรพวกนี้ตกปลาอะไรพวกนี้ นะเหมือนตัวแรจะเป็น สกีป่ะอย่างเงี้ยเหมือนจะเป็นสกีนะ อ่ะรอบๆกล่องอันนี้ พอดีเหลือสามกล่องก็เลยเอาสามกล่องเลย เดี๋ยวไป unbox กันข้างนอกเดี๋ยว วันเสาร์คนเยอะไปดูว่าไปลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยว่าตัวแบบไหนบ้าง อ่ะโอเคครับก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับโอ้ยแบบ เมื่อยมากเพราะไปเดินคลองถมกลางคืนกันต่อตอนแรกว่าจะแบบเออไปลองถ่ายคลองถมกลางคืนกันบ้างแต่ว่า ไม่มีไมค์เนาะแล้วก็คนค่อนข้างเยอะ ก็เลยแบบไม่ถ่ายดีกว่าเพราะเสียงน่าจะไม่ค่อยชัดเพราะว่าคลิปที่ผมถ่ายที่ Mega Plaza เสียงก็อาจจะไม่ชัดด้วยซ้ำเพราะว่า เสียงน้อยน่าจะเข้ามาเยอะนะครับอ่ะโอเคมาว่ากันต่อที่กล่องสุ่มลาบูบูนะครับก็จัดมาทั้งหมดสามกล่องราคากล่องละสามร้อยห้าสิบบาท เป็นอันนี้เป็นเป็นชุดแคมปิ้งนะเอาจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เคยเล่นพวก designer toy เลยนะหรือว่า art toy หรือพวกกล่องสุ่มอะไรพวกเนี้ยที่เป็นสุ่มแต่ละ wave ก็จะมี อ่าธีมของแต่ละแต่ละชุดไป อันนี้ก็จะเป็น camping นะครับ อ่ะมาดูกันว่ามันมีตัวอะไรบ้าง ที่เห็นก็ชุดชุดนี้ก็จะมีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย หกเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองน่าจะมีสิบสองตัวนะครับ ตัวแรกก็น่าจะเป็น เหมือนจะเป็น สกีเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสายแคมป์นี่เป็นแบบมีตกปลาคายักนะครับ fire pit นี่คืออะไร ต้มน้ำเหรอ แล้วมี snow อะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวงานกันเลยดีกว่าว่าข้างในมันจะเป็นยังไง เพราะว่าไม่ไม่เคยเล่นจริงๆนะ อันนี้ แต่เขาบอกว่าลาบูบูเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะฮิต เพราะว่าพี่มาริโอเมาเลอร์เขาเล่นนะ ราคาก็ ขึ้นนิดนึงนะ จริงๆตัวนี้ แล้วลาบูบูมันเป็นงานที่ไม่ค่อย reproduct นั่นเองนะครับ ออกแล้วออกเลยนะ หมดแล้วหมดเลยนั่นเอง อ่ะ ตัวนี้ก็จะมีค่ายเขียนว่าค่าย Pop Mart Pop Mart เนี่ยคือค่ายนะครับ ค่ายที่ทำ อ่าพูดเหมือนพูดง่ายคือเหมือนคล้ายๆบันไดอะไรประมาณเนี้ย อ่ะเห็นเป็นค่ายของจีนนะ Pop Mart ซึ่งตอนนี้ก็รวยไปแล้วเจ้าของดังมากทำขายจนแบบอยู่ดีๆก็ดังขึ้นมาเป็นพลุแตกเลยนะครับ อ่ะรอบๆกล่องก็ มานี้นะครับ อ่ะบนมีรอยปะใช่ไหมเดี๋ยวเราแกะกันเลยสำหรับกล่องแรกครับว่าจะได้ตัว ไหนกันเอ่ย โอ้ มันน่าจะมีการ์ดด้วยไหมเราค่อยๆเอาดึงมาดูดีกว่า ถ้าเราดึงการ์ดออกมาก่อนเราก็จะรู้ใช่ไหมว่ามันได้ตัวอะไร เราก็จะ อ่าการ์ดเห็นแล้วแต่ว่า เห็นด้านหลัง ไม่ได้รู้ตัวอะไรอ่ะ เขาบอกจริงๆมันมีเทคนิคนะการจับกล่องการเขย่าการวัดน้ำหนักอะไรแค่นี้มันจะได้รู้ว่าเป็นตัวไหนแต่ซึ่งเรามาเป็นเพิ่งเข้าวงการนี้นะครับ ก็เลยไม่รู้ กล่องมันคล้ายๆกับ งาน Mighty Jaxx เลยที่ผมเคยรีวิว One Piece X-Ray อะ ย้อนกลับไปดูได้นะคล้ายๆกันเลยมันซีลมาอย่างเงี้ยแล้วก็มีการ์ดให้อันหนึ่งนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เขียน Pop Mart Make something fun เหมือนกันด้านหลังมีรูระบายอากาศให้ด้วย โอเคมาเริ่มมาเลยสำหรับตัวแรกครับจะได้เป็นตัวอะไร แพมแพมแพม ตกปลาเฮ้ยจริงๆกำลังอยากได้ตกปลาเลยเพราะผมชอบตกปลา <laughs> นี่เฮ้ยเฮ้ยน่ารักอะจริงๆงานจริงคือน่ารัก ชอบชอบชอบ หมดแล้วอ่ะดูการ์ดสี เดี๋ยวตอนแรกผมเห็นด้านนี้ อ่ากลายเป็นอาชีพตกปลานะครับมันเป็นเหมือนเป็นบ่อใสๆข้างในเว้ยแล้วก็ แล้วก็ให้ให้ตัวลาบูบูเข้าไปยืนเฮ้ย งานจริงมาน่ารักนะเนี่ยอันจริงๆ ก็ถ้าเกิด wave wave ไหนที่มีตัว secret ก็ควรจะเล่น wave นั้นก็ได้นะครับจะได้แบบเออให้ได้ลุ้นกันหน่อยว่าจะได้ตัว rare หรือไม่ rare อะไรอย่างนี้นะจริงๆบาง wave มันก็จะไม่มี บางชุดอะบางชุดมันก็จะไม่มีตัว secret นั่นเองนะครับ secret ก็อาจจะราคาขึ้นแบบประมาณพันหนึ่งพันห้าหรือว่าเจ็ดแปดร้อยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ให้ดูซีประกอบยังไง ก็ น่าจะถือเบ็ดแบบนี้ใช่ไหม อ่าขัดไว้กับตรงมือพอดี ชึบแล้วก็เข้าไปยืนเลย นี่รูอะไรอ่ะ รูอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนจะมันมีปลาสองตัวดิใช่ปะ อ๋อถูกแล้วมีปลาสองตัวถูกแล้ว ปลาที่เบ็ดกับปลาที่บ่อน้ำนะครับ แบบนี้นั่นเอง อ๋อรูนี้ไว้ใส่หางปลา เนี่ย ใช่ไหมอ่าใช่ด้วย นี่มันก็เหมือนจะยืนอยู่ในน้ำนะครับแล้วก็ ตกปลาได้น่ารักมากๆเลย นะครับตัวแรกออกไปแล้วนะได้อาชีพตกปลามาก็คือ ตัวนี้นั่นเองครับ โอเคเดี๋ยว ลุยกันต่อเลยครับ มาเรามาลุ้นกันกับตัวที่สองเลยนะครับแต่ตัวนี้กล่องบุ๋มมาแล้ว ขออย่างเดียวขออย่าให้ได้ตัวซ้ำซึ่งโอกาสมันมีทั้งในหนึ่งในสิบสองอ่ะอย่าให้มันซ้ำเลยนะ สาธุเถอะ แล้วกล่องมันเหลือแค่สามกล่องนะไม่ให้ผมไม่ให้ผมลุ้นเลย ก็มา ไปพยายามจะไม่ดูการ์ด อ๋อแต่เนี่ยเห็นปะการ์ดมันจะคว่ำคว่ำหน้าไว้อยู่ก็ไม่เห็นอยู่ดี เราก็ส่งมันออกมาปั๊บ ชึบ เหมือนกันหนึ่งสองสาม เฮ้ยเป็นตัวสีม่วงเฮ้ยน่ารักอะเป็นตัวเหมือนนอนไอ้นี่เว้ย นอนเขาเรียกว่าอะไรถุงนอนอะถุงนอนแบบเวลาไปแคมป์อะ เฮ้ยนี่น่ารักแล้วตรงนี้มันมีตุ๊กตาด้วยนะดูดิน่ารักมากเลย นี่น่ารัก ตัวนี้เหมือนน้ำหนักจะหนักเลยนะคือลาบูมันมันหนักนะครับ มันเป็นเหมือนวัสดุมันตันๆอะเป็น พี วี ซี แบบค่อนข้างที่จะตันนะแล้วก็รายละเอียดงานคือทำดีมากน่ารักจริงๆดูดิ <laughs> เออสีสวยด้วย มาแล้วสองตัวเดี๋ยวมาดูการ์ดกันซิ เฮ้ยมีอะไรให้ด้วยอ้าวทำไมนี้มีกันชื้นล่ะ เอออีกอันนึงไม่มีเว้ย Pop Mart เฮ้ยน่ารักอ่ะ เออจากไม่ไม่เคยเล่นงานพวกดีไซเนอร์ทอย มาเจออย่างนี้ชอบเลยเว้ย จริงๆนี่ camping The Monster Camping Labubu Sleeping Bag นะครับ เป็นถุงนอนนั่นเอง น่ารักเนาะ เขียนว่าอะไรบ้าง Best Day River Valley Mountain Top เหรออืม อ่ะ มาถึงกันที่ตัวสุดท้ายแล้ว เร็วไหมคลิป เพราะว่าเอามาแค่สามตัว วันหลังจัดมาทั้งกล่องเลยดีไหม <laughs> แต่แต่นี่น่ารักทั้งตัวเลยนะ ดีคือดีจริงๆ นี่ก็น้ำหนักก็โอเค เดี๋ยวดูสิอ่ะ ว่าอยากได้ตัวอะไรกันดีกว่า อันนี้ไปแล้ว เฮ้ยมันมีอะไรข้างๆด้วยอ่ะ ทำไม ทำไมนี้ไม่มีให้อ่ะ หรือมีวะ ไม่เห็นมีเลย อ๋อ นี่อยู่ข้างในปะโถว่าแล้ว อ๋อ เป็นรองเท้าบูทสองข้าง เหมือนว่าต้องถอดรองเท้าก่อนนอนไง เออ ดีดีดี แล้วก็แกะมันแทนเละเทะ อุ้ยร่วง นี่มันมีรองเท้ามาให้ด้วยสองข้างเอาไว้วางด้านข้าง นี่รองเท้าน่ารักไหม เป็นไง เฮ้ยน่ารักนะ เล็กนิดเอง นี่มันวางอยู่ข้างๆ นี่ตามรูปเห็นไหม นี่ ตอนแรกว่าเอออะไรวะ นะครับ รองเท้าประมาณเซนหนึ่งพอดีเลย เซนนิดๆ เฮ้ยน่ารัก อ่ะ มาต่อที่กล่องสุดท้ายแล้วครับ ของวันนี้จะเอาตัวอะไรกันดี เอาเป็นตัว ผมอยากได้สองตัว อ่ะสามตัวแล้วกันที่อยากได้นะ อยากได้ตัวนี้เป็น Nature Walk เดินป่า มองเห็นปะ เป็นเดินป่ากับ Fire Pit แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Snow Traveler นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูดิว่าจะแม่นไหม ขอถามตัวนี้แล้วกัน แต่ถ้าโชคดีสุดมาได้ Secret นี่ฮาเลยนะ <laughs> โอเคมาลุยกัน อุ้ยขาดเลย มาของสุดท้ายขอให้โชคดีแล้วกันเนาะ แทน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  เอ้ยได้ตัวหน้าปกเลย <laughs> เออแต่ก็ชอบน่ารักอะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีละ เดี๋ยวมาดูซิ เออทำไมบางกล่องมีกันชื้นบางกล่องไม่มีล่ะ อันนี้มีกันชื้นมาให้ด้วย เฮ้ยถือว่าโอเคอยู่นะตัวนี้น่ารัก เพราะว่าเป็นตัวปกแหละ เป็นตัวปกมันก็ถือแบบ คือน่าจะแบบตัวเจ๋งสุดป่ะ <laughs> นี่ เป็น traveling นะครับ ก็คือ แบบว่าเดินป่าเดินทางนั่นแหละ ซึ่งในนี้มันไม่มีเว้ย เออว่ะ เฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นตัวหายากวะ ใช่ปะ ยากไหมอะ คือเป็นเรา เรา เราโชคดีไหม ใครรู้จักก็มาเมนต์กันได้นะ คือว่ามันไม่มีในนี้นี่ หรือว่าคือตรงนี้แล้ว อ่า มันเขียนตรงนี้แล้วว่า traveling เออ อาจจะหายากกว่าตัวอื่นนิดหน่อยมั้ง เดาเอา อันนี้คือน่าจะยากสุดนะครับ Secret เนี่ย อ่ะ เรามาดู องค์ประกอบของเจ้าตัวนี้กันบ้าง เฮ้ย น่ารักมากเลย ดูปากดิ <laughs> นี่ใส่หมวกแบบ Woody Hat แต่ว่าหูทะลุออกมาจากหมวกได้ไงเนี่ย <laughs> มันเป็นโทนี่ โทนี่ชอปเปอร์เลย นะครับ สะพายกระเป๋าด้วย แล้วก็พร้อม อุปกรณ์การเดินทางการแคมป์นั่นเองนะฮะ น่ารักมากๆ อืม แล้วก็มันจะมีแบบเป็น เป็นหินลงมาให้ด้วยนะ นิดนึงเล็กๆ เนี่ย เป็นก้อนหินแบบเหยียบก้อนหิน น่ารัก น่ารัก นิ้วมันชี้เลยนะ เห็นปะ นิ้ว นิ้วมันชี้เลยเฮ้ย น่ารักอะ น่ารักเนาะ ดูที่ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่กัน ส่วนสูงนี่ตัวหนึ่งประมาณ เกือบเกือบสิบเซนอะประมาณสิบเซนได้นะแต่ละตัวเหมือนอันนี้สูงสุดแล้วแหละ ประมาณสิบ สิบเซนนะครับไม่น่าจะถึงสิบเซนดี แต่ว่าคือทุกตัวรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเจ๋งมากๆเลยนะแล้วก็สวยมากๆสัมผัสที่จับคือเป็นตัว พี วี ซี ที่ดีเหมือนคล้ายๆงานแบรนด์เพสโต้อะมันจะไม่ใช่เหมือนงานจีนเหนียวๆห่วยๆอุ้ยแต่อันนี้คือแบบเออสบายมือนั่นเองนะครับ อ่ะก็ลองมาแค่สามตัวเดี๋ยวไว้วันหลังถ้าเกิด ไปไปเดินอีกเดี๋ยวจะลองหากล่องสุ่มพวกงานอื่นมาบ้างอันนี้ก็เป็นลาบูบูนะครับมันก็มีจริงๆมันมีอะไร มันมีเยอะมากอะหลายตัวมากๆนะครับเพิ่งเข้าวงการดีไซเนอร์ทอยก็เลยไม่รู้จักว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็คร่าวๆที่ลาบูบูก็คือดังดังในระดับหนึ่งแล้วกันอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพสวยๆกันเลยครับ อ่ะโอเคก็ปิดคลิปกันแบบไม่ต้องเห็นหน้าแล้วกันเนาะเพราะเห็นหน้ากันมาหลายคลิปแล้วนะครับ <laughs> ยังไงก็ต้องฝากช่อง Image Head Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วก็มีเพจใน Facebook ชื่อว่า Image Head ที เอช ด้วยเข้ามากดไลค์แล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับของเล่นกันได้นะครับส่วนเพื่อนๆที่จะ อยากซื้อของเล่นหรือว่า pre-order ของเล่นจากญี่ปุ่นอ่ะแล้วก็มีเพจ Image Head Store นะครับเข้ามา pre-order หรือว่าจะดูของเล่นที่ผมเอาลงมาขายนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับในเพจนี้นะครับ Image Head Store นะครับในวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ